เดิมเนี่ยไม่เคยทำงาน field นี้มาก่อนเลย แล้วก็มันทำให้เปิดโลกทัศน์ คือไม่เคยคิดเรื่องเตรียม มันทำให้เราเปิดโลกทัศน์ว่าเฮ้ยผู้สูงอายุงานผู้สูงอายุสำคัญมากเลยนะ แล้วก็ประชากรผู้สูงอายุเราก็ ก็เพิ่มขึ้นเยอะมาก สิ่งที่ได้จากส่วนกลางเรื่องงานผู้สูงอายุนะคะ ที่ไปปรับใช้คือว่าพอเรามาเปิดโลกทัศน์เรื่องนี้เนี่ยมันทำให้มุมมองของเราเอ้ยงานงานผู้สูงอายุก็น่าเล่นนะ น่าสนใจมากเป็นกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งพี่คิดว่าเป็นเรื่องของการพัฒนาศักยภาพของคน ไม่ว่าจะเป็นทีมที่ทำงานเรื่องการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยมันมันน่าสนใจ อันนี้มันน่าจะเป็นเทรนด์ที่เราจะทำต่อไป แล้วก็เรื่องของการเอางานการอ่านเนี่ยค่ะบูรณาการกับงานผู้สูงอายุก็เป็นแนวโน้มเทรนด์ที่เราจะทำต่อไปในอนาคต ส่วนเรื่องเหล้าเรื่องบุหรี่เนี่ยทีมงานที่ทำงานเรื่องนี้เป็นผู้สูงอายุด้วยมันมันมันก็เลยคิดว่ามันบางทีมันไม่ต้องแยกกันก็ได้มันบูรณาการเป็นงานมันงานชิ้นเดียวกันได้ โดยทั่วไปมักจะมองว่าผู้สูงอายุเป็นมีเป็นภาระใช่ไหมคะเป็นภาระพึ่งพิงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเราไปทำงานเนี่ยปรากฏว่าผู้สูงอายุเป็นกลไกผู้สูงอายุคือศักยภาพ พองบประมาณพอเราไปโฟกัสที่ติดเตียงเยอะเนี่ยเราจะไปเห็นว่างบประมาณไปทุ่มเทเรื่องงาน long term care ที่แบบว่าไปดูแลผู้สูงอายุติดเตียงคนส่วนใหญ่ลืมมองไปว่ามีผู้สูงอายุที่มีศักยภาพอยู่อีกเยอะเลยถ้าเราไปพัฒนาตรงนั้นแล้วก็ยกขึ้นมาเป็นกลไกค่ะมันจะช่วย มันจะช่วยช่วยทำให้ทัศนะโลกทัศน์ของคนต่องานสูงอายุมันเปลี่ยนทำให้เอาคนที่มีศักยภาพเนี่ยมาใช้แล้วก็พัฒนางานผู้สูงอายุเนี่ยไปอย่างมีประสิทธิภาพ